ก็ขออนุญาตทักทายเนาะเป็นฉบับลิซ่านะคะ
เออ
안녕하세요 저는ลิซ่า입니다 วันนี้นะคะคอนเซปต์ชูเป็นคอนเซปต์เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของบุรีรัมย์ค่ะ ก็จะมีรถแข่งนะคะ เป็น motorbike ค่ะของสนามช้างอารีนาหรือว่าอยู่ในปราสาทสายฟ้าของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็อย่างที่สองเลยวันนี้หนู cover เป็นพี่ลิซ่าค่ะ ก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของชาวบุรีรัมย์และพี่ลิซ่านี่แหละที่ทำให้ลูกชิ้นยืนกิน ที่หนูไปยืนกินอยู่ข้างหน้ารันเวย์นะคะ เป็นชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นอีกซอฟต์พาวเวอร์หนึ่งของบุรีรัมย์ค่ะ วันนี้ประทับใจมาก แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่ก็ประทับใจเหมือนกันว่าหนูออกมาได้แบบ present ได้ครบ จริง ๆ แล้วหนูก็ตั้งใจมากว่าหนูจะเอาของดีบุรีรัมย์เนี่ยมาอยู่ในรอบชุดประจำชาติได้ทั้งหมด แต่จริง ๆ แล้วมันยังไม่หมดนะคะ คนที่จะมาลงบุรีรัมย์ปีหน้าไม่ต้องตกใจว่าจะไม่มีอะไรเล่นนะ บุรีรัมย์ยังมีของเล่นอีกเยอะใช่ค่ะ
ของเรา
อันนี้ต้องขอแก้ข่าวก่อนว่าไม่ใช่มอไซค์จริงค่ะ มันเป็นมอเตอร์เท้าค่ะ ถ้าทุกคนเนี่ยเอาไปซูมดูจริงดี
เออ
เห็นเท้าหนูแบบเดินตะแตะตะแตะตะแตะอยู่อย่างนี้นะคะ
เออ
แต่เราต้องใช้ acting ในส่วนบนค่ะ เพราะว่าส่วนบนเป็นสิ่งที่เขาเห็นมากที่สุด
อือฮึ
และจริง ๆ แล้วเนี่ยชุดประจำชาติหนูเพิ่งได้วันนี้ ไม่มีการซ้อมกับชุดเลย
อือฮึ
ใช่ค่ะ แต่ว่าพอเห็นแล้วเหมือนเราสนุกไปกับมันเรา enjoy กับมันเนี่ย หนูก็เลยมีความรู้สึกว่ามันทำให้หนูแบบส่งพลังให้หนูมา สามารถ present บนเวทีได้ออกมาดีขนาดนี้เพิ่งมาซ้อมตอนที่เราใส่ชุดในช่วงเช้าที่คุณครูให้ซ้อมข้างในค่ะ
เพราะว่า อือฮึ
ก็ซ้อมแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยมันไม่ได้ซ้อมออกมาดีขนาดนี้ เพราะว่ายังงงๆอยู่ว่าเฮ้ยเอายังไงดีทำยังไงถึงจะ present พี่ลิซ่าออกมาได้ เพราะว่าตอนที่ไปซ้อมเนี่ยยังไม่มีอะไรเกี่ยวกับพี่ลิซ่านอกจากชุดกับชฎา ใช่นี่หนูก็เลยแบบนึกขึ้นมาแบบว่าเฮ้ยทำไมเราไม่เล่นโซโล่ของพี่ลิซ่าล่ะเออโปรโมทเพลงไปด้วยเลย
อืม
ก็เลยแบบว่าไปเต้นท่าพี่ลิซ่าเพราะจริงๆแล้วหนูก็เป็นเด็ก cover มาก่อน ใช่ก็พอมีพื้นฐานการเต้นมาบ้างคือรู้สึกว่าแสดงว่าหนูอะ
อือฮึ รู้สึกเกินคาด
acting ออกมาได้ประสบความสำเร็จ
อะฮะ
ต้องขอบคุณจริงๆค่ะที่ทุกคนคือจริงๆหนูเห็นหลายคอมเมนต์เลย ที่แบบว่าเฮ้ยน้องขี่มอเตอร์ไซค์จริงขึ้นเวทีเลยเหรออันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่นะคะเพราะถ้าขี่ขึ้นจริงนี่หนูต้องโดนหยุ่มแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าเวทีเขาจะพัง ถ้าเป็นมอไซค์ที่เป็นโครงจริงแล้วก็แค่ใช้เท้าค่ะ ส่วนในเรื่องการยกล้อเนี่ยคือมันไม่ได้หนักมากเที่ยวหนูก็ออกกำลังกายแขนมาเยอะอยู่ มันก็เลยทำให้หนูแบบว่ายกขึ้นได้ใช่
ก็แปลว่าประสบความสำเร็จในความที่เชื่อในการแสดงของเรา
ใช่ขอบคุณค่ะ
<chuckles>
คือหนูอะมันเป็นอีเวนต์แรกที่หนูมีความรู้สึกว่าหนูไม่ได้ตื่นตระหนกคน แล้วก็ไม่ได้แบบใจเต้นตึกตักตึกตักเหมือนที่ผ่านๆมา มันมีความรู้สึกว่าเราปล่อยจอยแล้วเหมือนหนูก็มูเตลูด้วย หนูก็แบบไหว้
อื
ขอ
ม
เลยว่ารถทุกอย่างมันต้องมีแม่ย่านางอยู่แล้ว หนูก็เลยแบบขอให้แบบว่าไปกับหนู เราไปช่วยกันทำการแสดงนี้ให้มันดีที่สุด ใช่ค่ะ
อะ เข้าประเด็น drama เรา เมื่อคืนเนี่ย มีการจะเคลียร์ใจกับ Recap ของประเทศเพื่อนบ้านที่มา recap เป็นยังไงบ้างได้เคลียร์ได้อะไรไหมเพราะว่าเราไม่เห็นในออนไลน์เลย
เพราะว่าอันนี้ได้มีการจริงๆแล้วมีการตกลงกันไว้ค่ะว่าตอนที่เคลียร์ใจกันนะขออนุญาตไม่ไลฟ์ไม่อัดคลิปเพราะว่าไม่อยากให้มันคนเราเวลาเราวงการบันเทิงอะค่ะถ้าอยู่หน้ากล้องอะมันจะ
อืม อือฮึ
fake
อือฮึ
มันจะอาจจะมี fake อาจจะดูไม่จริงใจก็เลยแบบว่าโอเคปิดกล้องจับเข่าคุยกันดีกว่าเมื่อวานก็มีการเคลียร์ไปแล้วว่าไอเรื่องของการที่มีการ
อือฮึ
recap ปลาน้อยปลาเน่าเนี่ยคืออะไรคุณหมายความว่ายังไงก๊อปปี้หน้าสุรินทร์คืออะไรพอคุยกันแล้วเนี่ยเข้าใจแล้วแล้วก็เดี๋ยวขอแก้ข่าวในเรื่องของที่ว่าตอนนี้นะคะกำลังมีกระแสตีกลับหนูตรงที่ว่ามีคนมาบอกว่าหนูไร้มารยาทที่หนูไปแทรกคิวปลายฟ้าในการสัมภาษณ์กับ
อือฮึ อืม
คุณพี่ท่านนั้นอยู่ซึ่งอันนี้บอกก่อนเลยนะคะว่าถ้าได้ดูสัมภาษณ์ตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย หนูไม่ได้แทรกแต่ปลายฟ้าเป็นคนกวักมือเรียกหนูเข้าไปเพราะว่าเพื่อนก็อยากให้เราได้เคลียร์อยากให้เราได้ปลดล็อกแต่ว่านะตอนนั้นน่ะคือตั้งใจเอาผลไม้ไปฝากเขาจริงๆเพราะว่ามีแฟนคลับมาเม้นบอกในไลฟ์หนูว่าวันเกิดเขา
เออ อือฮึ เออ เออเพราะว่าหลายคนก็เห็นอยู่อะว่าเราจะเตรียมผลไม้ไปให้เขา
ใช
แล้วก็พอเป็นจังหวะที่ปลายฟ้าเข้าสัมภาษณ์ปลายฟ้าเลยกวักมือแต่คนไปตัดแค่คลิปช่วงสั้นๆอืม
่ ถูกต้องคือคนไปตัดเอาจริงๆนะ หนูวางแผนกับปลายฟ้าว่าเธอฉันอยากคุยกับพี่อาทิตย์วันนี้
อืม
ฉันอยากคุยกับนัก recap วันนี้เลยเพราะว่าถ้าหลังจากนี้หนูคงคิดว่าหนูไม่มีเวลาคุยแล้วเพราะว่าหนูอยากที่จะเคลียร์จะปลดล็อกก่อน
อือฮึ
prelim เพราะ prelim มันสำคัญกับหนูมากหนูก็เลยคิดว่าถ้าเคลียร์วันนี้ได้ดีที่สุดยอมนอนดึกเลย
อือฮึ อือฮึ
ยอมนอนดึกเลยก็เลยมีการแบบว่าคุยกันเคลียร์ใจกันนะคะก็หนูก็มีการบอกพี่เขาไปว่าสามารถ recap หนูหลังจากนี้ได้เต็มที่เลย
อือฮึ
แต่ขอในเรื่อง performance ให้หนูหน่อยเพราะว่าอันนี้มันสำคัญกับหนูมากเลยหนูอยากรู้ว่าพัฒนาการหนูดีขึ้นบ้างไหมซึ่งตอนนี้นะคะก็หนูได้บอกแฟนคลับของหนูตลอดว่าไม่อยากให้ไปลงไปจอดรถทัวร์ที่เขาเพราะว่า
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ไม่มีใครอยากโดนด่าหรอกค่ะใช่หนูก็อยากให้เปลี่ยนจากการที่ไปทัวร์เขาก็คือเข้าไปสนับสนุนเขาด้วยก็ได้ค่ะเพราะว่าเขาก็เป็นอีกเพจหนึ่งที่มา
อืม
recap นางงามทุกเวทีตามความจริงแต่ว่าบางทีคำพูดบางอย่างเขาอาจจะไม่น่ารักถามว่าอันนี้เขารู้ตัวไหมคะรู้ตัวอันนี้เขาบอกหนูว่าเขารู้ตัวนะคะก็ได้มีการขอโทษกันไปแล้ว
อือฮึ อือฮึ แล้วฝั่งเขาขอโทษอะไรเราบ้างที่เราได้พูดกับคุยกัน
ก็มีขอโทษค่ะขอโทษว่าเขารู้ตัวว่าคำพูดเขาเนี่ยไม่ได้ดีทำให้มันกระทบจิตใจนางงามอะไรอย่างงี้เขาก็มีการขอโทษแล้วเขาก็บอกว่า
อือฮึ อือฮึ
เขาก็จะระวังมากขึ้นอะไรอย่างงี้ค่ะแต่คือมันไม่สามารถทิ้ง
อือฮึ
concept การ recap ไปได้เพราะว่ามันเป็นตัวตนมันเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็น symbolic ของช่องเขาใช่ค่ะอันนี้ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจซึ่งตัวหนูอะเข้าใจแล้วแล้วหนูก็
เออ ตัว symbolic ของ อือฮึ
คือตอนนั้นที่เกิด drama ยอมรับว่าใหม่กับวงการแล้วไม่เคยมีใครมานั่งวิพากษ์วิจารณ์หน้าตาตัวเองแบบ
อือฮึ
ผ่านสื่อโซเชียลเยอะขนาดนี้มันก็เลยแบบตกใจแล้วก็รับไม่ค่อยได้แล้วค่อนข้างที่จะเสียใจอะค่ะ
แล้ว เมื่อคืนก็จบกันด้วยดี
จบกันด้วยดีค่ะ
เห็นบอกว่ามีจับไม้จับมือกัน
ก็ เขาก็บอกว่าเนี่ยอยากสบายใจมากกว่านี้ขอกอดได้ไหมโอเคนี่ก็เลยกอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วนี่ก็เพิ่งรู้ว่าเขาอะเด็กกว่าหนู
อือฮึ
แต่หนูก็บอกเขาว่าไม่เป็นไรนะแต่ขออนุญาตเรียกพี่เหมือนเดิมได้ไหมเพราะว่าในฐานะที่คุณเป็นสื่อเราขอเคารพคุณด้วยแบบนี้ดีกว่าซึ่งโอเคก็เป็นจริงๆอะถ้ามองในมุมมองของพี่สาวคนนึงเขาเป็นเด็กน่ารักแต่แค่
อือฮึ เป็นบุคลิกในการ
มันเป็นบุคลิกของเขาใช่ค่ะแล้วคือ
อะไร
ภาษาเขากับภาษาเราพอภาษาเขามาอยู่ในภาษาเรามันจะดูแรง แล้วก็เรื่องที่เขาบอกว่ามีทางทีมงานทักไปขู่
อือฮึ
อันนั้นไม่ใช่ทักไปขู่นะคะอันนั้นคือคุณแม่หนูเอง
อืม
ซึ่งได้มีการทักไลน์ไปสอบถามว่าการที่เขาออกมา recap แบบนี้หมายถึงอย่างไรเขาอคติกับหนูหรือเปล่าซึ่งทุกคนหนูต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของคนเป็นแม่คนที่พอลูกสาวโดนใครก็ไม่รู้มานั่งด่ามานั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเขาก็ต้องเป็นห่วงแล้วก็ต้องออกไป
อือฮึ
protect ลูกตัวเองอยู่แล้วแต่หนูก็ได้มีการคุยกับคุณแม่ไปแล้วว่าต่อไปนี้ถ้าเกิดอะไรขึ้นแบบนี้ก็ ไม่เป็นไรปล่อยไปเพราะว่าตัวลูกเองอะรับได้แล้วใช่ค่ะแล้วก็อยากจะบอกว่าทุกคนมีข้อผิดพลาดกันได้ตัวหนูเองก็มีข้อผิดพลาดตัวพี่เขาเองก็มีข้อผิดพลาดนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยมองในที่ผลงานดีกว่าเพราะบอสบอกเสมอว่าค่าของคนอยู่ที่ผลงานค่ะอยากจะให้ดูว่า คือมันเป็นอาชีพหนึ่งของเขาอาชีพเราคือการเป็นนางงามนะคะให้เคารพกันดีกว่าก็ไม่อยากให้ไปว่าเขาแล้วใช่
อะสุดท้ายก็คือจบกันด้วยดีเนาะ
ใช่แต่มันมีอีกประเด็นหนึ่งนะที่ หนูไม่รู้เลยว่าใครไปพูดแต่ว่าวันนั้นมีสื่อมาบอกพี่เลี้ยงหนูว่า ตัวหนูเองอ่ะ ไม่ได้มาประกวดเพื่อเอามงกุฎ แต่หนูมาประกวดเพื่อเอาศัลยกรรมอย่างเดียว
อือฮึ
อันนี้หนูไม่รู้ว่าใครพูดนะคะแต่หนูอยากจะฝากบอกนะขออนุญาตใช้พื้นที่สื่อของพี่ทีมนะคะว่า หนูไม่ได้มาประกวดเพื่อเอาศัลยกรรมคือเงินศัลยกรรมอ่ะหนูหาได้หนูทำงานอยู่ปกติของหนูหนูสามารถเก็บเงินทำได้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้หนูทำจมูกมาหนูก็เป็นเงินของหนูเองหนูอยากจะบอกว่าถ้าหนูต้องการที่จะมาเพื่อศัลยกรรมอย่างเดียวหนูไม่ยอมเสี่ยงลาออกจากงานประจำที่มันกำลังไปได้ดีแน่นอน ใช่หนูยอมเสียสละมาตรงนี้เพราะว่าหนูมองเห็นแล้วว่ามันจะเป็นช่องทางที่มันดีกว่าฉะนั้นนะคะถ้าใครที่ไปพูดแบบนี้กับพี่ๆสื่อจนทำให้พี่ๆสื่อไม่อยากมาสัมภาษณ์หนูอันนี้ต้องขอแก้ข่าวแล้วก็หยุดพูดนะคะหนูขอร้องเลยเพราะมันมากระทบกับตัวหนูเยอะมากมันไม่มีใครที่ทิ้งทุกอย่างเพื่อมาแค่ศัลยกรรมจริงๆค่ะ
อะสุดท้ายอยากบอกว่าเรามาประกวดเพื่อมงไม่ใช่มาเพื่อศัลยกรรม
หนูมาเพื่อมงค่ะแล้วเป้าหมายหนูชัดเจนมากว่าหนูอยากเป็นทีม top 10 ของ Miss Grand Thailand ปี 2023 แน่นอนหนูรู้อยู่แล้วว่าปีนี้มันเดือดมากจนหนูคิดว่าหนูจะการที่จะเบียดเข้า 5 นี่ยากมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วอย่างน้อยความฝันสูงสุดหนูมันไม่ใช่แค่ top 20 แต่มันคือ top 10 แน่นอนแล้วหลังจากนี้ไปนะคะโอเคตอนนี้หนูเริ่มเป็นไวรัลแล้วรู้ตัวอันนี้ทุกคนอย่าว่าหนูมั่นนะแต่ว่าหนูเช็ค engagement ของตัวเองในรอบของวันนี้นะคะก็ หลังจากนี้ไปหนูจะ พัฒนาตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นจะไม่ให้กริบแบบเดิมแล้วนะคะก็อยากจะให้รอดูในรอบต่อไปหมอลำไลซิ่งก็เป็นแดนเซอร์ไปก่อนละกันเนาะ
เออ <chuckles>
ใช่เพราะว่าเสียงเราไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วรอบ preliminary นะคะก็อยากให้ดู performance เพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวก็เนี่ยกลับไปเดี๋ยวก็จะไปฝึกเดินต่อ
โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบ